เสียงเขาปั่นเครื่องจะตกใจ
แมงมุมกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูง
แง นแงนแงนแงน
ก็พับไหม เองเดี๋ยวมาไอ้นี่พี่หน่อยนะฮิวอ่ะ น้องโดนตี
โอ้ยจะโดนสาบ โอ้ยโดนยิงด้วย เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองฮะโดยคลิปนี้เราจะมาเล่นไอ้ล้อแตกหรือสามพี่น้องตระกูล Wheel on the Bus เนี่ยในโหมดทารอตนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะเอาทางด้านของไอ้ล้อแตกเนี่ยไปลงในโหมดทารอตเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยมันควรจะเอาลงหรือไม่ควรเอาลงหรือมันมีข้อดีข้อเสียยังไงและสำหรับวันนี้ผมได้ทางด้านของน้องรันฮะมาเป็นทางด้านของราชาให้แล้วก็ตัว sup อีก2คนนั่นก็คือคัตตอนและก็น้องอิงนั่นเองฮะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูรูปเกมกันเลยดีกว่าครับผม สนุกอยู่เหมือนกันนะ
ไปถึง ไอเดนสนุก
เอ อ
อ่ะยัง
ใช่ตอนนั้นเลย เดี๋ยวส่งข้อความบอกให้ว่าฮันอยู่ไหน
ไอ้ น้องเกิดเบลลี่
ประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็กฮันเดินไปบ้านเล็ก
จริงเหรอ
จริง ฮันเดินไปบ้านใหญ่ละ ฮันเดินไปบ้านน้อยละ
เขาเกิดก่อน
ฉันคือวิวออเดอร์บัต
เขาต้อนกำลังเกิด
เฮ้ยเขาอยู่แทงน้ำประตูเนี้ยประตูโรงงาน
เจอโอเค
มาสองหาย
ขอตังค์ 300 ขอตังค์300โอเค
ไม่ไอประตูโรงงานอะ
ส่งให้เลย
ได้แล้ว
เขายังไม่เดิน
วิวออเดอร์บัตโกลาวเอเฮ้ย
แมงมุมอยู่ประตูฝั่งนู้นแมงมุมอยู่
ใช่ใช่ใช่แมงมุมอยู่กับคิงเขา
โคตรแฮกแมปเลยน้องเนี่ย
เฮ้ยพี่เขามีเตียเหรอ โอ๊ยทำไมเขามาเจอเราอ่ะ
กำลังไป
แงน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 
เรา
กำลังไป
เรา
เนี่ย
เรา
เนี่ย Go to the town
เอาดีแล้ว อ้าววิ่ง เอาฝั่งเราวิ่งหรือฝั่งเขาวิ่ง
โอ้โอ หมอเขาฮิวอ่ะหมอเขาฮิวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีเลยลูกยังหยอง
ใส่เขาฮิว เอาฮิวไวมาดี
ฝั่งนู้นเขาเล่นตรงไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นเขาเล่นตรง มุมแมปตรงประตูบ้านใหญ่ครับ
โอเคน้องอยู่ตรงโรงงาน เสียงเขาปั่นเครื่องจะตกใจ
แมงมุมกำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูง
แงน เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อิงเดี๋ยวมาไอ้นี่พี่หน่อยนะฮิวอ่ะ
ได้ค่ะ
มาเร็วมาเร็ว Come with me ฟรีไวไฟ
Stay with me ฟรีไวไฟก็มาว่ะเฮ้ย
ใช่ Come with me ฟรีไวไฟ you know
เสียเขาไม่หรอก
จะโดนสาบ มันจะสาบฉันน่ะ
ฉันเห็นยายผ่านหน้าน่ะ
โอ้ไม่นะ
ยองใยสไปเดอร์แมน อิง
เขาตาม
เดี๋ยวรอข้ามหน้าต่างไปรอนอกหน้าต่างเดี๋ยวพี่ให้ฮิว
เพื่อน
โอ้ยไม่นะ
ไม่ก็ตรงไม้ไม่ก็ตรงไม้
ไม่นะ
แบบ
เออรอตรงไม้เดี๋ยวพี่เนี่ย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มาเร็วมาเร็ว
เงี้ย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 
เดี๋ยวรอ
อ๋อฝั่งนู้นอีกตัวเสียโอเคไอเสียละ
บ๊ายบาย
โอ้ยปืนไว้มีคนยิงปืนติดอ่ะ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เข้ามาเร็ว จบแล้วไม่มีคนฮิว.5พี่แล้ว
เงี้ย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 
เอ้ยน้องลุกเดี๋ยวน้องลุกเดี๋ยวน้อง
พี่หมดศรัทธาว่ะ
เดี๋ยวน้องลุกเขาตีน้องอ่ะ
เงี้ยเงี้ย
พี่หมดศรัทธา
เงี้ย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 โอ้ยรถคันนี้มันแรงจริงเลยนะครับทุกคน เฮ้ย
น้องรอนอกหน้าต่างเลย
อ้าวอิงฮิวเลย
เงี้ย
ขอขอบพระคุณยิ่งในสิ่งที่กรุณา
เงี้ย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 
เอาหน้าต่างมา
เงี้ยอย่างเดียวครับ
ใช่ เขาไม่ตีน้องเลยวะ
ไม่รู้
บุ้ม
ไหนวะ
บุ้ม
ตีแล้ว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ้าวมือ sniper
มีมือ sniper ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาเป็นคนใส่ sniper น้อง
เก้าอี้มีเป็นร้อยทำไมพี่ต้องวางตรงนั้นนะพี่ก็ไม่เข้าใจนะ
น้องรอเอาพี่รันไปดูกันเลยจะพูดเลยน้องรอนอกหน้าต่างแล้วพี่รัน
ไม้สำคัญไม้สำคัญมา
โอเคโอเคกำลัง
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ทำวิมีฟรีไวไฟ
Stay with me ฟรี Wi-Fi
ให้ฮิว
แงน แงน
พี่รันตอนนี้ไม่ถุงมือ พี่รันข้างหน้า
เออ
เงี้ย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 
มันเก็บถุงมือน้องหมอเก็บถุงมือน้อง
ไม่ทันแล้วมันร่วงมาแล้วครับผม
มีใครก็ชอบ
อ๋อหมอใครเก็บถุงมือน้องถุงมือน้องหายอ่ะ โอ้มีกระตอนเต็มหลังเลย
โอ้ยบิงไม่โดนก็บิงไม่โดนน่ะ
กำลังไป
เอียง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 
อ๋อเอียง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  น้องโดนตี
โอ้ยจะโดนสาบ โอ้ยโดนยิงด้วย โดนสาบต้องโดนยิงจะเสียใจ
โอ้ยเป็นคนที่โดนหาบ
แงน แงน
เฮ้ย
แงน แง
ใครไม่ปิดตังไว้
นแงน
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
เขาวิ่งอยู่รอบนอกพี่ฮิวเลยฮิวเลย
Wheel on the bus เวียนหัวจังเลย
มาฮิวหน่อย
เล่นตัวใหม่แล้วเวียนหัวหมายถึงว่าดูแล้วเวียนหัวใช่ไหม
เขาไปหาคิง
ใช่ใช่
ใช่เอา
อ้าว
เอ๊ะดาดิ
อ้าวเหงาเลย
สวัสดีดาวนี่ครับ
ดาดิ
ไม่วันนะบอทแอนบัตแอนบัต
ตัวใหม่คนดูบอกว่าดูแล้วเวียนหัว
หยง ไม่ใช่หมูหยง